ครับ บรรยากาศบริเวณสวนนะครับ ก็วันนี้ก็
โมมา
รอเกี่ยวข้าวนะครับ บริเวณกระท่อมนะครับผม ท่อมน้อย เถียงนาน้อย <laughs> ตัวแสบสบายเลย บรรยากาศ ทักทายนิดหน่อยครับผม อยู่ที่บ้านหลังน้อยนะครับผม ท่อมน้อย แดดร้อนครับ บรรยากาศบริเวณ ฝั่งนี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับผม
นี่โม 20 บาทเต็มอัน
สวัสดีวันอาทิตย์ ทุกท่านนะครับ
เราติงเรา
นี่ก็อยู่ที่สวนนะครับผม ก็รอรถเกี่ยวข้าวครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ให้กำลังใจทักทายกันนะครับผม บรรยากาศตรงนี้ แดดร้อนหน่อยนะครับ
ว้า ด้วย เยี่ยมเลยนะ
นะฮะ นี่ก็จะเป็นสระนะครับผม จะมีปลานิลปลาช่อนนะครับปลาธรรมชาตินะครับผม บริเวณที่สวนนะ ก็วันนี้ก็จะเกี่ยวข้าวนาครับผม สวัสดีครับคุณป้าสายเปรี้ยวนะครับผมสวัสดีครับผม ปูแหลมก็มานะครับ ขอบคุณ5ท่านนะครับผม สวัสดีครับทุกๆบ้านนะครับผมจาก ปูแหลมนะครับผม พี่โจ๊ก Channel นะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับพี่ นี่ฮะ ตอนนี้รถเกี่ยวก็มาแล้วนะครับผม วันนี้จะเกี่ยวข้าวนาปรังครับคุณป้า ก็เดี๋ยวเกี่ยวของญาติเสร็จก่อนแล้วก็เข้าของผมต่อเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวทักทายกันนะครับ วันอาทิตย์วันพักผ่อนนะครับ แต่ก็ไม่ได้พักครับช่วงนี้ เกี่ยวข้าวก่อนนะครับผม บรรยากาศร้อนมากเลยนะครับ ตอนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับผม ตอนนี้ร้อนมากเลยครับ ขอบคุณนะครับผม ตัวแสบก็มาด้วยนะครับ สวัสดีครับก่อน ชื่ออะไรครับ
พี่บอล
เท่จัง <laughs> ขอบคุณครับนะครับน้องบอลนะครับผมอยู่ปไหนแล้ว
ป.6
สวัสดีครับป.6 แล้วเหรอ ตัวนิดเดียวนะครับอยู่ป.6 นะครับเป็นนักฟุตบอลด้วยนะครับผม ก็รอเกี่ยวข้าวครับคุณป้าครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา วันนี้แดด สุดๆเลย อยู่ที่สวนนะครับผม สวนโซลาร์เซลล์นะครับผม ไข่ตุ๋นก็มานะครับ เนี่ย <coughs> ไข่ตุ๋นนะครับผม น้ำไม่ยอมอาบเลย ไข่ตุ๋น เนี่ย ก็ ปั๊มก็ทำงานดีครับเพราะแดดดีครับวันนี้ครับผม ทำงานไหลตลอดนะครับเติมเข้าสระนะครับบาดาลเติมเข้าสระ ไหลตลอดนะครับ เมื่อตอนเย็นก็ได้ตกปลานิลไว้แล้ว4ตัวนะครับผม สวัสดีครับนางลินะครับผมสวัสดีครับผม นะครับเป็นบ้านสวนนะครับผม บ้านสวนที่นี่ ระบบน้ำอยู่รอบสวนเลยนะครับผม สวัสดีครับผมนางลิก็เข้ามานะครับผม คุณเป้าปูแหลมก็เข้ามานะครับ ปูแหลมยาบุญตานะครับผม คุณป้าสายเปรี้ยวสวัสดีค่ะจากนางลินะครับผม แล้วก็สวัสดีคุณย่าด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับ อากาศจะร้อนนะครับ ทักทายวันอาทิตย์นะครับผม ขอบคุณครับนางลิครับผม นางบอนะครับอยู่กันสองคนครับ รอเกี่ยวข้าวนาปรังนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ก็มีปัญหา <laughs> เครื่องร้อนแล้วครับคุณป้า <laughs> งานเข้าเลย <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก่อนนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่สวน <laughs> ทำไงวะนี่น้องบอล ทำยังไง <laughs> ยิ้มหาย ไม่ชัด ครับผม เอาน้ำแข็งประคบ <laughs> เครื่องร้อนแล้วคุณป้า ดับแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็จะอยู่ไม่นานนะครับผมโทรศัพท์มีปัญหาครับ ใช้เครื่องเดียว ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม เดี๋ยวต้องขอตัวไปเกี่ยวข้าวก่อน เดี๋ยวจะไปถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ข้าวนาปรังนะครับผม วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ทันไหมจ๊ะ